สวัสดีค่ะทุกคนและตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองโบราณแต้จิ๋วนะคะ และที่เห็นอยู่นี้คือมินมาตอนช่วงตรุษจีนนะคะ นี่คือครั้งแรกที่มินมาเลยค่ะ โอ้โห คนเยอะมากๆค่ะ ก็เข้ามาที่วัดไคหยวนนะคะ กราบไหว้สักการะเจ้าแม่กวนอิมพันมือค่ะ เสร็จแล้วเราก็เดินออกมานะคะเราตอนนั้นเราก็ซื้อขนมเปี๊ยะร้านนี้ค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ เป็นไส้ถั่วหวานนะคะ เขายืนทำสดๆใหม่ๆเลยค่ะ ร้านขนมเปี๊ยะอื่นๆก็มีนะคะ นี่คือร้านอื่นนะคะ แล้วก็ดูของอย่างอื่นต่อค่ะ เสร็จแล้วเราก็กลับแล้วค่ะ โอ้โห นี่ยามค่ำคืนตอนช่วงตรุษจีนค่ะ คนเยอะมาก และมินก็มาอีกครั้งหนึ่งในช่วงตอนเดือนมีนาคมนะคะ โอ้โห ทำไมถนนโล่งจังเลยอาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้ฝนตกด้วยค่ะ ฝนตกนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือฝนก็ยังปรอยๆนิดนึงนะคะ เราก็ออกเดินทางกันเลยค่ะ แล้วก็เป็นช่วงเดือนมีนาแล้วนะคะ เลยตรุษจีนมาแล้วด้วย บรรยากาศก็สวยงามมากค่ะ ถนนโล่งๆ วิวสวยๆ เราก็นั่งรถแบบนี้มานะคะ เป็นรถแบบที่ใช้ไฟฟ้าค่ะ มินนั่งรถแบบนี้ต่อเข้ามานะคะ ที่เมืองโบราณแต้จิ๋วค่ะ บรรยากาศสวยๆ ในวันที่ฝนตกนะคะ ชอบบรรยากาศตรงนี้มากค่ะ สวยเลยค่ะ และถัดมานะคะ เราก็จะเห็นทางด้านขวามือนะคะ เป็นสะพานเซี่ยงจื่อหรือสะพานกวางจี้ หรือที่คนไทยรู้จักกันว่าเป็นสะพานวัวคู่นะคะ เป็นอันนี้คือสร้างข้ามแม่น้ำหานเจียงค่ะ เป็นสะพานประจำเมืองแต้จิ๋วนะคะ ที่ได้รับการยกย่องให้เป็น1ใน4ของสะพานโบราณที่ยิ่งใหญ่ของจีนเลยค่ะ แล้วคือแบบเสียค่าเข้าใช่ไหมคะ แต่คือคนต่อคิวเยอะมากๆ มากจนมินไม่สามารถจะเข้าไปได้เลยค่ะ ก็เลยไม่ได้เข้านะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไว้โอกาสหน้าเนาะ เราก็รับชมบรรยากาศภายนอกไปก่อนนะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือกำแพงโบราณเมืองแต้จิ๋วนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ คนก็ยังออกมาถ่ายรูปกันนะคะ ตอนนี้ก็ยังฝนปรอยๆอยู่เลยค่ะ บรรยากาศที่จัดตอนช่วงตรุษจีนก็ยังไม่ได้เอาออกไปไหนนะคะ ยังจัดอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ และเราก็มาถึงแล้วค่ะ เมืองโบราณแต้จิ๋ว Chaozhou Old Town เฉาโจวกู่เฉิงนั่นเองค่ะ และเราก็เดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ว้าว เราก็จะเห็นร้านค้ามากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าตรงไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพื่อจะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมพันมือที่วัดไคหยวนกันก่อนเลยค่ะ เราจะเห็นถนนคนเดินแห่งนี้สองข้างทางก็จะมีร้านค้ามากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ หรือของน่ารักจุกจิกจุกจิกมีหมดเลยค่ะ และเราก็เดินมาครึ่งทางแล้วค่ะ เราก็จะเห็นประตูโบราณนะคะ ว้าว สวยงามจังเลยค่ะ และเราก็กำลังเข้าวัดไคหยวนแล้วค่ะ หรือภาษาจีนกลางเรียกว่า 开元寺 ซึ่งเป็นวัดใหญ่ที่สุดในเมืองแต้จิ๋วค่ะ สร้างในสมัยราชวงศ์ถังเลยค่ะ ก็จะเป็นวัดที่เก่าแก่มากกว่าพันปีแล้วนะคะ วัดสวยงามมากแล้วก็ใหญ่มากด้วยนะคะ จนได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกค่ะ ผู้คนก็ยังเข้ามาไหว้ท่านอย่างเนืองแน่นเลยค่ะ แต่ก็ถือว่าน้อยกว่าตอนช่วงตรุษจีนอยู่นะคะ ก็เข้ามากราบสักการะไหว้ท่านเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะคะ ตามความเชื่อก็คือว่าด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะคะ เมื่อขอพรเรื่องใดก็จะได้ผลทันใจทันใดเลยค่ะ ให้พรทันใจการงานการเงินนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการปลดหนี้ค่ะ แล้วก็ร่ำรวยทันใจค่ะ ที่นี่ถือว่าเป็นจุดฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดคือฟ้าดินประสานกันค่ะ เหมาะกับการมารับพลังเป็นอย่างดีเลยค่ะ บรรยากาศก็คือฝนตกอยู่เลยค่ะ เขากำลังอยู่ในช่วงบูรณะซ่อมแซมกันอยู่หลายจุดเหมือนกันนะคะ ตรงเจ้าแม่กวนอิมพันมือเมื่อตะกี้ก็มีการบูรณะซ่อมแซมอยู่เช่นกันค่ะ บรรยากาศภายในวัดก็สวยงามมากเลยค่ะ ปีนี้เป็นปีมังกรนะคะ น้องมังกรก็น่ารักมาก เราก็เดินออกจากวัดแล้วค่ะ เรามาดูกันว่าจะเจอร้านอะไรน่ารักน่ารักและอร่อยไหมนะ เราก็เจอร้านชาน่ารักน่ารักค่ะ และเราก็มาเจอร้านจุ๋ยกล้วยค่ะ ตกเป็นเงินไทยก็กล่องนี้ก็ 50 บาทนะคะ ราคาก็พอๆกับที่ไทยเลยนะ และเราก็ค่อยๆเดินกลับออกมาแล้วค่ะ และที่นี่คือเมืองโบราณแต้จิ๋ว Chaozhou Old Town หรือเฉาโจวกู่เฉิงนะคะ เป็นไงบ้างคะ หลงรักกันบ้างไหม มินเป็นคนหนึ่งที่หลงรักเมืองนี้นะคะ เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ยาวนานมากเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ และอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้KhunminChannel ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย